สวัสดีครับท่านผู้ชม อ้ายวีระคนชัยภูมิ คนรูปบ่หล่อหน้าตาบ่ดี แต่ว่าจิตใจงามนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับพืชเศรษฐกิจอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่ทำรายได้และสร้างรายได้ให้กับผู้ที่เพิ่นปลูกนะครับ สำหรับพืชต้นนั่นก็คือนี่นะครับ ต้นหมอนนะครับ บ้านผมสิเอิ้นต้นหมอน สำหรับต้นหมอนนี่เขาเป็นทั้งสมุนไพรที่ดี มีประโยชน์อีกต้นหนึ่งนะครับ ดีต่อร่างกายของผู้คนที่เอาไปต้มดื่ม เอาไปชงเหมือนชานะครับ ชาใบหม่อน และเขายังเป็นพืชเศรษฐกิจที่ทำรายได้ เพิ่นเอาไปเลี้ยงหม่อนนะครับ เอาไปเลี้ยงหม่อน โตหม่อน โตม่อนนะครับ โตดักแด้นั่นละท่านผู้ชม เบิ่งนะครับ ที่ผมปลูกไว้นะ ผมปลูกทิ้งไว้นะครับ ตอนนั้นผมทำเลี้ยงหอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับ ผมเอามาปลูกไว้ ท่านผู้ชมเชื่อบ่ ปลูกถิ่มๆ นะครับ โดยบ่ได้รักษาอีหยังเลย ปลูกถิ่มๆ ไว้ และเมื่อวานนี้มีผู้ที่เพิ่นเลี้ยงม่อนเพิ่นมาขอซื้อนะครับ บ่กี่ต้นนะครับ ท่านผู้ชมเนี่ยที่ปลูกไว้นะครับ ผมปลูกไว้บ่กี่ต้นกี่กอเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 ต้นนะครับ และริมฮั้วนั่นอีกบ่กี่ต้นนะครับ บ่งามฝั่งนั้น 13 ต้นนี่นะครับ ทำรายได้ให้เพิ่นมาซื้อนะ เพิ่นเก็บเอง เพิ่นเก็บเองตัดเองทั้งนั้นนะครับ กิโลละ 3 บาท เชฟต้อยแล้วขายได้เงิน 300 กว่าบาท แค่นี้นะครับ ท่านผู้ชม มันสามารถทำรายได้ให้เฮาเป็นอย่างดีนะครับ ผมปลูกทิ้งไว้ลักษณะนี้ ซึ่งใบหมอนที่ผมเอามาปลูกนี่เป็นพันธุ์ใบใหญ่นะครับ พันธุ์ใบใหญ่และก็เติบโตไวนะครับ สำหรับมื้อนี้ผมจะมาแต่งกิ่งนะครับ มาแต่งกิ่ง ผมสิมาแต่งกิ่ง ตัดกิ่ง เพื่อให้เขาได้งอกขึ้นมาใหม่นะครับ แต่ว่าผมสิบ่ทำคลิปให้ทุกคนเบิ่ง ผมมาพูดให้ฟังซื่อๆ เด้อท่านผู้ชมเด้อ แล้วจบแล้วผมก็จั่งสิเอามาให้ทุกคนเบิ่ง จะมาแต่งกิ่งนะครับ ตัดออกลักษณะนี้นะครับ ตัดออก เพราะว่าตาเขาอยู่นี่นะครับท่านผู้ชม นี่ตาเขานะครับ เขาตัดถึงนี่ แล้วเขาก็จะโป่งขึ้นใหม่ จะโป่งขึ้นใหม่นะครับ ลักษณะนี้ เพราะว่าผู้เพิ่นที่มาตัดนั่น มาเก็บนั่น เพิ่นได้เอามีดตัด เพิ่นบ่ได้เกรียนให้พร้อม เพิ่นตัดจังซี่แล้ว เพิ่นก็จ่งไว้ให้เฮาเกรียนอยู่นะครับ เกรียนเพื่อให้เขาแตกขึ้นมาใหม่ เมื่อเวลาเขาแตกจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เนี่ย สองต้นนี่เพราะว่าเพิ่นบ่เอา เพราะว่ามันเพิ่งแตกนะครับ นี่ท่านผู้ชม มันจะแตกออกจังซี่นะครับ เบิ่ง นี่คือที่อันเก่าที่ผมแต่งไว้แล้วนะครับ เนี่ย ผมเอาไปตัดไปให้ปลานะครับ พวกปลาเขาก็ชอบกิน โดยเฉพาะหอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับ เขาชอบกิน ผมเอามาปลูกไว้เลี้ยงหอยตอนนั้นนะครับ ตอนนี้หอยซุมนั้นมันก็กินเบิดแล้วละ แล้วเขาก็ตายไวนะครับ บ่รู้ว่าผมเลี้ยงผิดหรือเลี้ยงถูกแบบใด เอ้า สำหรับมื้อนี้เอามาเสนอให้ทุกคนได้เบิ่งว่าต้นหม่อนนะครับ ก็สามารถเอามาปลูกและทำรายได้ให้กับผู้ที่ปลูกได้เป็นอย่างดีนะครับ และสวนตรงนี้นะครับ ผมจะโละ เชฟต้อยลาวเว้าแล้ว ลาวสิโละปลูกหม่อนไว้ให้เพิ่นมาซื้อ หรือจะเลี้ยงม่อนไปพร้อมก็ได้นะครับ คอยติดตามกับช่องอ้ายวีระคนชัยภูมิไปตลอดนะครับ สิคอยเอาเรื่องดีๆ สาระดีๆ เกี่ยวกับการเกษตร เกี่ยวกับการเป็นอยู่ชีวิตคนบ้านนอกบ้านนาของเฮานี่ละ พืชเศรษฐกิจต่างๆ เอามาให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมนำนะครับ สำหรับคลิปนี้ อ้ายวีระคนชัยภูมิ สวัสดีครับผม